วันนี้ คลิปนี้นะครับจะพา ทุกท่านมาสร้างบัญชี Gmail กันนะครับ ก็คือสมัครอีเมลของ Gmail นะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ เราไปที่ Google Chrome ก่อนเลยครับ คลิกเข้าที่ Google Chrome จากนั้นเข้า ที่เบราว์เซอร์พิมพ์เข้า Google นะครับ ก็จะมาหน้า Google แบบนี้นะครับ เดี๋ยวของผม ตอนนี้ ล็อกอินเป็นบัญชี Gmail ของผมอยู่ เดี๋ยวขอล็อกเอาท์ออกจากระบบให้หมดก่อน ครับ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้า Google จากนั้นสามารถพิมพ์เข้าที่ช่องค้นหาตรงนี้ Gmail Enter Enter เสร็จ เจอลิงก์แรกเลยครับ คลิกเข้าที่ลิงก์แรก ก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะมาหน้านี้ ถ้าเบราว์เซอร์เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้อยากเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทย จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ครับ สามารถเปลี่ยนภาษาไทยได้ ตรงนี้ นะครับ คลิก เลื่อน หาภาษาไทย ถ้าไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาไทยละ จากนั้นเราจะไปสร้างบัญชีใหม่อยู่ตรงไหนนะครับ มันจะมี บัญชีเดิมที่เคยล็อกอินเข้าใช้งานค้างอยู่นะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อใช้บัญชีอื่น หรือว่านำบัญชีออกนะครับ เราคลิกเข้าไปที่ใช้บัญชีอื่น พอคลิกเข้ามาหน้านี้ตรงล็อกอินตรงนี้อาจจะขึ้นบัญชีที่เราเคยใช้ เราจะสร้างบัญชีใหม่ครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ บัญชีใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกที่สร้างบัญชี จะขึ้นตัวเลือกมาสำหรับตัวเองเพื่อจัดการธุรกิจของฉันนะครับ เราก็เลือกสำหรับตัวเองตัวนี้นะครับ จากนั้นจะขึ้นมา ให้กรอกบัญชีนะครับ Google สร้างบัญชี Google ไปยัง Gmail แล้วก็พิมพ์ชื่อเลยครับ ตัวนี้ผมสมัครนะครับเป็นการสาธิต การสมัครให้ดูนะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไป พอเราพิมพ์ชื่อเสร็จปุ๊บนะครับตัวโปรแกรม Gmail มันก็จะขึ้นชื่อให้เราเลือกชื่อผู้ใช้ นะ มีที่ใช้ได้มันก็จะขึ้นโชว์มาให้ดู ถ้าเราต้องการที่เขาโชว์มาให้คลิกเลือกได้เลยแต่ถ้าไม่ต้องการเราก็สร้างเอง สร้างเอง เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มาคลิกใส่รหัสผ่านด้านล่างนะครับ ใส่รหัสผ่านด้านล่างรหัสผ่านต้องประกอบไปด้วยตัวเลขตัวอักษรนะครับ และสัญลักษณ์ผสมกันต้องแปดตัวอักษรขึ้นไป นะครับ ใส่รหัสผ่านไป แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านไปคือตัวเดิมนะครับจากนั้นคลิกที่ปุ่มถัดไปตัวนี้เลย ถ้าชื่อที่เราใช้งานได้ผ่านมันก็จะผ่านไปหน้าถัดไปแต่นี้บอกว่าชื่อผู้ใช้มีคนใช้แล้วเนี่ยครับถ้ามีคนใช้แล้วจะขึ้นแบบนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ลองดูครับ อ่ะเรียบร้อยได้แล้วชื่อเมื่อกี้นะครับ พอมาหน้าต่อมาจะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ ตรงนี้ เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะเขาไม่บังคับ นะครับแล้วก็อีเมลสำรองถ้าเกิดเป็นคนที่ยังไม่เคยสมัครมาเลยยังไม่เคยมีอีเมลเลยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้หรือเคยมีแล้วใส่เอาไว้ก็ได้เพื่อเวลาเราลืมรหัสอะไรเขาจะได้แจ้งมาทางเมลสำรอง นะครับ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิด นะครับ ปีตรงนี้ให้ใส่เป็นปีคศนะครับให้ใส่เป็นปีคศ เพศ เลือกเพศ เพศมีให้เลือกหญิงชายไม่ต้องการตอบก็ได้นะครับ หรือจะกำหนดเองเราไม่ใช่ทั้ง เพศหญิงเพศชายกำหนดเองก็ได้นะครับกรณีนี้ผมเลือกเพศชาย นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไป หน้าต่อมาจะเป็น ความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดตรงนี้เราต้องอ่านนะครับ จริงแล้วเราต้องฝึกอ่านเมื่อมีเงื่อนไขอะไรก็ต้องอ่าน อ่านให้ครบแล้วก็ตอบยอมรับนะครับ ฉันยอมรับ รอสักครู่นะครับ เออร์ ไปลองดูก่อนนะครับ refresh ใหม่ อ่ะมาแล้วครับจะขึ้นกรณี error เหมือนเมื่อกี้ก็กดปุ่ม refresh นะครับ ก็คือปุ่ม refresh ถ้า error เมื่อกี้กดปุ่ม refresh ปุ่มนี้นะครับ มันก็จะกลับมา คือ refresh มาหน้าที่เรา ลงทะเบียนไปนะครับ นี่คือได้แล้วมาสู่หน้านี้ ยินดีต้อนรับอีเมลโดย Google นะครับ อันนี้คือเป็นของ Gmail Gmail ก็คือเป็นบริการหนึ่งของ Google นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็คลิกปุ่มถัดไป มุมมองนะครับเขาให้เราเลือกมุมมองก็เอา ง่ายๆสบายก็คือเลือกค่าเริ่มต้นแล้วก็ตอบตกลงเลย นี่ <coughs> เราก็จะได้ ตัวนี้มาแล้วครับ Gmail นี่ก็คือขั้นตอนการสมัคร Gmail ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมี Gmail เลย ยังไม่เคยมีอีเมลเลยสมัครบริการของ Google นะครับ โดยสมัคร Gmail เข้ามาใช้งานก็คือเป็น จดหมายอิเล็กทรอนิกส์อย่างหนึ่งนะครับใช้สื่อสารกันได้ มาครั้งแรกกล่องจดหมายจะมีอยู่หนึ่งฉบับเลยครับ ก็คือ เป็น กล่องจาก Google ส่งมาให้นะครับ Google ส่งมาให้ ถ้าเราคลิกเข้าไปก็จะเห็นเป็นแบบนี้ สวัสดีคุณภัทรพล นะครับ ยินดีต้อนรับ อันนี้เขาก็บอกให้ยิน ส่งจดหมายตอบกลับเรามาว่าเราสมัครไปแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Google ตัวนี้หรือ Gmail ตัวนี้นะครับ เราคลิกอ่านเสร็จแล้วก็คลิกกล่องจดหมายเหมือนเดิมก็จะมาสู่หน้านี้ นะครับ ถ้าเรามี Gmail แล้วเราก็สามารถนำ Gmail ไปใช้ ในการกรอกข้อมูลต่างๆที่เขาถามถึงอีเมลนะครับ หรือนำ Gmail ไปใช้ ในแอปของ Google ที่มีให้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ใช้ Gmail ในการลงทะเบียนในการทำงาน เช่น YouTube Google Drive นะครับ Google ภาพถ่าย Google เอกสาร ชีต สไลด์ พวกนี้ Google Classroom พวกนี้ต้องใช้บัญชี Gmail พวกนี้ในการเข้าไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานของแอปของ Google ที่พูดถึงไปเมื่อกี้ว่ามีแอปอะไรบ้างใช้งานยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็เรียนรู้วิธีการสมัคร Gmail อย่างง่ายๆนะครับ ภายในไม่ถึง ห้า นาทีก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสื่อเบสิกคอมพิวเตอร์ง่ายๆสำหรับการศึกษาและเอาไว้สำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม